อ่าอ่าค่ะ
เปิดหน้ากล้องหรือยังคะ ไกลลงแล้วนะพร
อันยืนนะยืนมารับลูกเร็ว โอ้ย ตกลงหน้าหนึ่งครับเจอพยูนเกยตื้นสองตัวครับที่ภูเก็ต
อ๋อไปไปไปเอ้ป้าป้าพี่โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่โน้ต ลงมาเลยคุณหญิงด้วยนะ
ไปกายรับน้องไปกันโอ้ยกายไม่นำไม่จับ
ก่อนเดี๋ยวน้องแอมอยู่ตรงนี้ก่อนให้สาวลงก่อน
พี่ดูเลยค่ะไปด้วย
โอ้ย ลงมาเลยลูกลงเลย
น้ำแจ๋วโคตรโคตร
น้ำใสดีเนาะ น้ำแค่เอวเลยกายกลัวแค่เร็ว
น้ำเดี๋ยวเร็ว
น้ำแค่เอว
นั่นทำไม
เอ็มเอ็มเอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูนู่นนู่นสาวจับเลยนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น นู่นเพื่อเขาหันกันนี่เอามาแล้วค่ะ
เอาไปนกกันเหรอ
ลงลงไปก่อนแล้ว
ไอ้เบสไอ้สาวเร็วถ่ายอยู่
หมดแล้ว
ใส่แว่นไหมเบสใส่อ๋อเบสไม่ใส่ที่ตี
ไปด้วยเลย
ตามไปหมดแล้ว โหลมันไปที่ไม่มีไปที่ไม่มีคนดู
เบสเบสดูดิ
ปลามันกลัวคน
คนไม่กลัวปลา
เอาลงไปลงไป
ไปด้วยเลย
เดี๋ยวออมเดี๋ยวต่อยป้าลงไปด้วยออมถึงจะลงได้
ใส่เสี้ยว
เบนลอยได้เบน
อย่าลืมเอาไหมเอาฟาดเอาไว้
ลงไปไม่บอกไม่กล่าวเลย
นั่นต้องอยู่เฉยๆนะครับ
อ่า ใช่ใช่
ออม
อยู่เฉยๆ
ไปที่เรืออย่าดึงหัวมา ดึงจัง
ปลามันยังไม่คุ้นเท่าไหร่พี่
ไม่ไม่มันไม่ค่อยคุ้นนู่นนู่นนู่นเต็มเลยนู่น
ไกลเนาะ
เดี๋ยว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 เองเอาลูกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเองส่งลูกให้เขานะส่งน้องแอมนี่เดี๋ยวเขาลงเองเดี๋ยวออมรอแป๊บนึงนะแบบป้าลง
เดี๋ยวปิดกล้องก่อน